กระจกเงาที่ใช้สะท้อนภาพลักษณ์ของคน หรือบานกระจกใสที่ใช้สร้างอาคารบ้านเรือน อาจเป็นประเภทกระจกที่มนุษย์เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่แท้จริงประเภทการใช้งานของกระจกมีมากกว่าที่เรารู้จัก กระจกจากกล้องโทรทัศน์หอดูดาวแห่งชาติ นับเป็นอีกหนึ่งประเภทการใช้งานของกระจกในแวดวงดาราศาสตร์ ด้วยขนาดของกระจกที่ใหญ่ถึง 2.4 เมตร และน้ำหนักที่มากถึง 1.5 ตัน การซ่อมบำรุงด้วยการเคลือบฟิล์มบางอลูมิเนียม เพื่อประโยชน์ในการสะท้อนแสงได้ดีขึ้น จึงเป็นเรื่องยากที่ในประเทศไทยไม่มีการให้บริการ แต่ต้องส่งออกไปยังต่างประเทศในทุกๆ 2 ปีแทน ด้วยความชำนาญด้านเทคโนโลยีสูญญากาศ ที่ทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน ได้มีการวิจัยและพัฒนามาตลอดนั้น ทำให้ทางสถาบันได้นำเอาเทคโนโลยีสูญญากาศ เข้ามามีส่วนในการพัฒนาเครื่องเคลือบกระจกสำหรับหอดูดาวแห่งชาติได้เป็นผลสำเร็จ โดยหวังที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงกล้องโทรทัศน์ให้ถูกขึ้น
ครับจากที่ได้สอบถามไปทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติสมัยที่จะเริ่มทำโครงการนะครับให้ทางต่างประเทศนะครับโค้ดราคามาจะประมาณ 42-50 ล้านบาทนะครับระบบนี้แต่สถาบันใช้งบประมาณประมาณ 14 ล้านบาทในการพัฒนาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ลดงบประมาณได้กว่า 60% นะครับในการนำเข้านะแต่สำคัญกว่านั้นก็คือเราได้โน้ตฮาวเราได้องค์ความรู้นะครับและเราได้พัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็คนขึ้นภายในประเทศนะครับ
กระจกที่เคลือบจากเครื่องเคลือบกระจกของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน มีคุณสมบัติพิเศษที่เหนือกว่ากระจกแบบเก่าที่ส่งออกไปบำรุงรักษาในหลาย ๆ ด้าน ด้วยตัวอุปกรณ์ของเครื่องเคลือบกระจกที่ผสานเทคโนโลยีสูญญากาศ เข้ากับเทคโนโลยีของหัวพ่นสารเคลือบกระจกที่ให้ความเสถียรสูง จึงทำให้กระจกที่ได้สามารถควบคุมความหนาบาง และความเรียบของสารเคลือบกระจกได้ตามต้องการ ส่งผลให้กระจกสามารถสะท้อนแสงได้ดีกว่าเทคโนโลยีอื่น ๆ ซึ่งแม้เทคโนโลยีนี้จะเป็นเพียงต้นแบบของเครื่องเคลือบกระจกที่พัฒนาขึ้นสำหรับกล้องโทรทัศน์ของหอดูดาวแห่งชาติ แต่ประโยชน์ที่ได้จากเทคโนโลยีนี้ก็นับเป็นการสร้างโอกาสให้ภาคเอกชน ได้นำไปต่อยอดในเชิงอุตสาหกรรม โดยนอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตแล้ว ยังเป็นการเพิ่มศักยภาพการผลิตให้อุตสาหกรรมภายในประเทศอีกด้วย
เครื่องเคลือบกระจกนี้สามารถนะครับเคลือบตัว substrate หรือว่าตัวชิ้นงานได้หลายรูปแบบนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระจกนะครับเป็นวัสดุชนิดอื่นๆได้หมดนะครับสิ่งที่สถาบันจะมองต่อไปก็คือเทคโนโลยีนี้ครับสามารถไปใช้ในการเคลือบพวกโซลาร์เซลล์นะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานนะครับหรือไปเรื่องกระจกที่เป็นกระจก safety glass ต่างๆหรือเป็นกระจก self-cleaning นะครับกระจกประหยัดพลังงานสำหรับการติดตั้งอาคารสูงนะครับซึ่งเราพยายามจะต่อยอดไปอุตสาหกรรมตรงนั้นในอนาคตครับ